อย่างนี้โอ้โหสวยงามครับผมเข้ามา ห้าหมื่น spin สุดท้ายโอ้โหหนึ่งหมื่นห้าพัน คูณยี่สิบห้าเข้าไปสวยงามครับผมจังหวะนี้ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท
คำเตือน
กล่าวทักทายสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องมีการประสล็อตหน้าเก่าเจ้าเดิมแล้ววันนี้มาเกมจินนี่นะครับผมเกมอื่นก็มานะแต่ว่าโอ้โหจินนี่มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เราจะพลาดได้ยังไงอะครับผม มากันเลยครับผมกับเกม Genie's Three Wishes นะครับผม มาเริ่มกันเลยนะครับผมกับ เกมนี้นะครับผมวันนี้มาทุน หกพัน เช่นเดิมนะครับผมแน่นอนว่าเรามากดกันแบบ auto แบบเดิมนะครับผม bet เริ่ม bet กันที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมวันนี้มีกิจกรรมเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมสังเกตมุมซ้ายบนของหน้าจอด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมส่วนใครที่กดแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะมา เปิดเข้ามากันยาวๆนะครับผมยังคงไหลกันต่อไปยังต่อเนื่องนะครับผมมากันแบบสับยับสับยับนะครับผมสับยับเข้ามา <laughs> สี่ร้อยยี่สิบสี่ สี่ร้อยนะครับผมสวยงามนะจังหวะนี้วายมาอย่างนี้ครับผมยังไงครับผมเรียบร้อยครับผมวายเข้ามาเจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะครับผมยังคงสับกันต่อไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมโอ้โหสวยๆต่ออีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมยังคงสับกันต่ออีกสี่ร้อยไปกันต่อครับผมสับยับครับผม scatter มาสองอันแต่ไม่เข้านะไม่เป็นไรไหลกันต่อไปนะครับผมยังไงครับผมจังหวะนี้สับกันเข้าไปสับกันเข้าไป scatter มาแล้วครับผมจังหวะนี้สวยงามครับผมเข้ามากับ scatter แรกของเกมนะครับผมก็ต้องเลือกห้ากันไปเลยนะครับผมตัวนี้มันคูณเยอะดีนะครับผมผมเลยเลือกอันนี้นะใช้บ่อยสุดแล้วนะ มาครับผมเปิดมานะครับผมที่สองร้อยนะครับผมคูณสิบเข้าไปนะครับผมเป็น สองพัน ถ้วนนะครับผม big win เข้าไปสวยงามนะครับผมไปกันต่อนะครับผมสับกันต่อนะครับผมมาต่ออีกสองร้อยนะครับผมคูณสิบห้าเข้าไปก็เป็น สามพัน ถ้วนครับผม big win กันเข้าไปอีกแล้วนะครับผมยังคงไหลกันต่อไปนะครับผมคูณยี่สิบก็เข้ามาต่อนะครับผมคูณหกสิบเข้าไปเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมสับกันต่อนะครับผมกับ spin ท้ายไม่เข้านะครับผมไม่เป็นไรจบไปที่ หกพันสองร้อย บาทแต่ว่าตอนนี้ขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วนะครับผม มายังไม่หมดนะครับผม auto ยังไม่หมดก็ต้องปล่อยกันต่อไปนะครับผมอย่าไปฝืนธรรมชาติของมันนะครับผม ไปกันต่อไปกันต่อครับผมยังไงครับผมจบไปที่จบไปที่เท่าไหร่จบไหมจบเรียบร้อย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทครับผมเปลี่ยน bet ไปที่สองร้อยนี่ครับผมปั่นทิ้งไปหนึ่งทีโอ้โหปั่นทิ้งปุ๊บวายก็มาปั๊บเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผมวายมาสวยๆเรียบร้อยครับผม สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบ บาท super mega เข้าไปเลยนะครับผม แหม โอ้โหเข้ากันมาขนาดนี้นะครับผมก็เปลี่ยน bet อีกสักหน่อยให้มันสูงกว่านี้สักหน่อยนะครับผมเปลี่ยนเป็น bet เป็นสี่ร้อยนะครับผม ล้างหน้าอีกสักทีนะ <laughs> สองที แหม มันเข้าขนาดนี้ก็ขอจัดหนักเลยด้วยกันพันสี่ไปเลยครับผมคุณผู้ชม ถ้าเข้าขนาดนี้แล้วนะ ไปเรียบร้อยครับผม spin ไปห้าสิบ spin จัดมา สองพันห้าร้อย ครับผม เข้ามาแล้วครับผม สองพันห้าร้อย ยังไงครับผม มาต่ออีก แปดร้อยสี่สิบ นะครับผม ยังคงไปกันต่อ สามพันสามร้อยหกสิบ บาท สวยงามครับผม เข้าต่ออีก หนึ่งพันสี่ร้อย สวยๆ เข้ามา หนึ่งหมื่นแปดสิบ บาท ต่ออีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สวยงามครับผม ไปกันต่อครับผม ยังไงครับผม Y feature มาอีกแล้ว feature พร Y นะครับผม จินนี่ให้พรเข้ามาเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ big win ไป สี่หมื่นสามร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม สวยงามจริงๆ สับกันต่อไปกันอีก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับผม ต่ออีก สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับผม <laughs> เข้ามาอย่างนี้ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับผม แหม ขึ้น เก้าหมื่น เฉียดแสนกันไปแล้วผม จังหวะนี้มาเข้าต่ออีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ขึ้นแสนแล้วครับผม ไม่เป็นไร ลงกลับมา เก้าหมื่น ต่อ ไม่เป็นไรครับผมนะ ไปต่อครับผม ไปต่อครับผม ขึ้น เก้าหมื่น แล้วหยุดได้ยังไงแล้วครับผม สับกันต่อครับผม จังหวะนี้เข้าต่ออีก สองพัน นะครับผม สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับผม จังหวะเมื่อกี้ สับกันต่อไป สับกันยับยับครับผม มาต่ออีก แปดพันสี่ร้อย บาทแบบสวยงามนะครับผม ต่ออีก หกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับผม สับกันต่อไปครับผม หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม สับกันต่อแบบไม่หยุดยั้งนะครับผม ไปต่ออีกเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ต่ออีก สองพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับผม ต่ออีก สามพันยี่สิบสี่ บาท พร้อม scatter กันด้วยนะ มา มาครับผม จังหวะนี้ก็ต้อง ห้า เหมือนเดิมครับผม เข้าไปเลยนะครับผม จังหวะนี้ ยังไงครับผม spin แรกเข้ามา โอ้โห สามพันสามร้อยสิบ คูณห้าเข้าไป หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับผม สวยงามครับผม ยังไงต่อครับผม ยังไงต่อครับผม จังหวะนี้ อีกสอง spin ครับผม อีกสอง spin นะครับผม ยังไม่เข้ากับ spin สุดท้ายครับผม จะเป็นยังไง spin สุดท้าย spin สุดท้าย โอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณยี่สิบห้าเข้าไป สวยงามครับผม จังหวะนี้ สามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทแล้วผม super mega เข้าไปเลย โอ้โห สวยงามจริงๆครับผม จบไปที่ สี่แสนแปดหมื่น เอ้ย สี่หมื่น สี่แสนแปดพันแปดร้อย บาทนะครับผม สับกันต่ออีกสิบห้านะ มาอีก ห้าพันหกร้อย นะครับผม ยังไงครับผม จังหวะนี้ ยังไง ยังไง ยังไงครับผม ห้า สี่ สี่เอามาแล้ว วายมาอย่างนี้ก็สวยงามครับผม ก่อน ก่อนจบอย่างนี้ โอ้โห สวยงามครับผม เข้ามา ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับผม สวยงามจริงๆ โอ้โห เรียบร้อยครับผม จบกันไปที่ ห้าแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มาเร็วเคมเร็วอีกแล้วนะครับผม วันนี้ โอ้ ปุบปับรับโชคไป ห้าแสน นะครับผม บอกแล้วครับผมว่าของจริงครับผมมาครับผม ยังไงคนที่ดูจบก็อย่าลืมเข้าไปเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับผม ถ้าดูจบบอกเลยว่าเล่นกิจกรรมได้แน่นอนนะครับผม ไม่มีพลาดแน่นอน ยังไงก็ขอฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องมีกันกันด้วยนะครับผม วันนี้คงต้องขอตัวลาไปเช่นเดิมพร้อมกับหอบเงิน ห้าแสน ไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็ช่างสถาปัตย์ชอบต่อเติม แต่ว่าผมขอตัวไปเติมต่อ สวัสดีครับ